สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพวกเรานะคะใน channel ของ Let Be Know นะคะ ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเราสองคนเป็นใคร แล้วก็อันนี้อาจจะคุ้นหน้ากันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราเป็น NPC ลับนะคะ
ก็วันนี้นะครับเรามีเกมตอบคำถามนะครับ เป็นคำถามเกี่ยวกับ Mask Rider นะครับ เป็นตัวละครจาก Mask Rider ทั้งหมด 20 ตัวนะฮะ โดยใช้ทั้ง 3 คนเนี่ย
10
20 ตัว โดยใช้ทั้ง 3 คนเนี่ยเดานะฮะว่าตัวละครไหนเป็นตัวละครไหนนะครับ <laughs> โดยที่เราเนี่ยจะให้มา 1 รูปภาพกับ 3 ตัวเลือกนะฮะ ใครที่ตอบคำถามได้มากที่สุดเนี่ยจะถือว่าเป็นคนที่เดาเก่งที่สุดในกลุ่ม 3 คนนะฮะ โดย
โอเค
ผู้ชนะเนี่ยพี่เวฟนะครับจะมีของรางวัลให้นะฮะ แต่ว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะฮะพี่เวฟบอกว่าเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
อยากกินชาบูอ่ะพี่เวฟ
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับผมสำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านครับก็สามารถร่วมเดาไปกับเราได้นะครับผมเอาละครับมากับคำถามข้อแรกนะครับถามว่า kamen rider ในรูปภาพตัวเนี้ยมีชื่อว่าอะไรข้อแรกนะครับ kamen rider Zord ข้อที่2 kamen rider Dragonic ข้อที่3 kamen rider saber
โอเคลิศขอเดาลิศว่ามันน่าจะชื่อดากอนิกหรือเปล่าเห็นมันมีความแบบเปลวไฟตรงหน้ากากมันอะไรเงี้ย เป็นแง่งขิงขึ้นมาแบบนี้อันนี้คือดูจากแง่งขิงบนหัวที่เป็นเปลวไฟแล้วก็หางที่เป็นไอ้ผ้าคลุมที่เหมือนหางคิดว่าน่าจะเป็นดากอนิกหรือเปล่า
หนูก็คิดแบบพี่ลิศนะ
ปรากฏตอบซอสอะไรเงี้ย
แต่หนูเลือกซอสนะ
ไม่นะ
แต่หนูเลือกซอสนะ
<laughs> มันก็ดูถือดาบอ่ะ
ทำไมเดอร์ดาคอนเน
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ไม่นะ
kamen rider saber ครับผม
ไม่นะ
ถูกใช่ปะ
แย่จริง
อันนี้คือเป็น kamen rider ประจำปีนี้แล้วนะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีใครได้คะแนนไปนะครับผม
ไม่ได้ใกล้เคียงเลย ไม่ได้ใกล้เคียงเลย
เดี๋ยวนี่คิดไปไกลว่าซอสพริกเปล่าวะ
ๆสวัสดีว้า
สำหรับข้อที่2ครับสัตว์ประหลาดตัวนี้มีชื่อว่าอะไร
ไม่เห็น หนูดูในนี้ดีกว่าทำไมดูตาลักจังเลยอ่ะ
1 ชื่อเมการิมาบา 2 มากาบ้า 3 โครแมนเซอร์
นี่อย่างวะ
จะบอกว่าเป็นคำถามที่คนถามไม่รู้ว่าตอบว่าอะไร
อ้า
แต่ดูแล้วคือแบบเหมือนงูนะ
ดูคำตอบแบบ
ว่าเทพีเสรีภาพอย่างเงี้ย
อุ้ย เออ
เมกาค่ะเมกาต้องมา อะไรอ่ะ
เมกาลิมามะเอ๊ะเม
ใช่ไหมเมกาลิลิมาบะ
เด มาเออใช่ปะหนูแบบหนูคิดว่าอ่ะน่าจะใช่แหละ
เว้ย
ลิสตอบอะไรครับผม
คอเมนเซอร์มันดูแบบเป็นหมอผีป่ะน่าจะเป็นอันแรกอ่ะดูแบบเหมือนดีน่าไปโอกาบ้าอะไรเงี้ย <laughs> ดูว่า ชื่อแบบดูเหมือนแบบอันนี้ไม่มีใครสปอนเซอร์นะ <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย
ตอนนึกถึง
โอเคครับผมทั้ง3ตอบมาแล้วนะครับ และคำตอบก็คือ
ค่ะ
ข้อแรกครับเมกาลิมาบา
เย้
ไอโอปาบ้า
มันอ่านงี้จริงไหมว่าไอมันอ่านว่าอะไรวะ ทั้ง3ได้คนละ1คะแนนนะครับผม ข้อต่อไปนะฮะตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับผม
วาสัน
ข้อแรกบูเฟอร์ข้อ2กาลูลุข้อ3กาลุก
เอโตะ เอ
อืมหนูตอบกาลุแล้วกัน
ตอบวูเฟอร์
หนูตอบกาลุค่ะ
กาลุกใช่ไหมกาลุก
กาลุ
โอเคลิศตอบอะไรครับ
กาลุอะ
กันตอบการลุกครับ
ไม่นี่ และคำตอบก็คือ ตัวนี้ชื่อว่า
คือ
กาลูลูครับผม
ก็ไม่ถูก้
โอ
ไม่มีใครถูกเลยนะครับผม
ไม่นะ ไม่นะ
กาลุมาจากอะไรอะ
น่าจะขี้บ่าไหม
เป็น monster ของคิบะครับ
ชื่อน่ารักมากเลยกาลู
ข้อที่4ถามว่า
ฮะ
ตัวอะไรวะ
ปีศาจตัวนี้
แมงกะพรุนเหรอ
มีชื่อ
มองไม่เห็นอะ
หนูรอรูป
ว่าอะไรครับผม
ใช่ไหม แมงกะพรุน
เหมือนแมงกะพรุนเลยเป็นไอ้เต้าแมงกะพรุน
เฮ้ย แมงกะพรุนจริงๆ
ใช่ไหม
นี่ทรงผมเป็นแมงกะพรุน
ข้อแรก ชื่อว่าไฮโดรโซอาอิกนิโอ2
ทาโกะจังเปล่า
เจลลี่ฟิชอังโน3ดอนโน
เดิน
อ๋อดวงโน
Jellyfish Jellyfish unknown แน่ๆมันเป็นแมงกะพรุนแน่นอนเชื่อลิสเชื่อลิส jellyfish แน่นอน
อืม
ครับผมทั้งสองคนตอบว่าอะไรครับตอบข้อ1นะฮะ
ตอบข้อหนึ่ง
ตอบข้อไหนดีเจลลี่ฟิช
ยิงนะครับ โอเคครับผม1คนตอบไฮโดรโซอาครับ2คนตอบเจลลี่ฟิชและคำตอบก็คือ
ที่
ไฮโดรโซอาอิกนิโอครับผม
ไม่นะ ไม่นะ
และไอ
อะไรเนี่ย
อิกนิโอไออิกนิโอแปลว่าอะไรวะเนี่ยอ่านญี่ปุ่นหรืออังกฤษก็ไม่รู้เนี่ย
ในแต่ตอนแรกหนูอ่านญี่ปุ่นเนาะฮะหรือเปล่าหรืออ่านอังกฤษหรือเปล่าอะไรเลย
ข้อที่5นะครับผม Monster ตัวนี้นะครับมีชื่อว่าอะไรข้อแรกคือ
ครับ
slash ข้อที่2คือ desart ข้อที่3คือ sword megido วาง
มีชื่อซ้ำมาอีกอะจำได้ว่า เมื่อตัวที่แล้วก็ชื่อซอสเรกินดูปะหรือว่าไม่ใช่
อินิโอ
อ๋อ
ตอบ
รีว่าน่าจะเป็นซอสมันถือดาบลิจะไม่โดนหลอกอีกแล้ว ใช่
ลิศจะไม่ยอมโดนหลอกนะแฮชแท็กนะครับลิศจะไม่ยอมโดนหลอกนะ
หนูก็ตอบแบบพี่ฤทธิ์
หนูตอบข้อสาม
ข้อ3นะครับซอสเมกิโดนะครับเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
โอ้
จริงๆแล้วตัวนี้นะครับมีชื่อว่าเดซาร์นะครับผม
เอ้ยตอนแรกลิก็ชูสองแบบโอ้ไม่เอาแล้ว
แย่อะ
ข้อที่6นะฮะปีศาจตัวนี้
ฮะ
มีชื่อว่าอะไรนะครับผม
ทำไมแซ่บจัง
ประวานแน่นอน
ข้อแรกนะครับ Fish Greed ข้อที่2ครับเมซูข้อที่3นะครับ Fish
ฮะ คือฟิตอย่างเดียวเลยเหรอ
ฮะ
ผิดผิด
มี Fish Greed เมซูแล้วก็ Fish
หนูเรียกเมซูแล้วกัน
ข้อหนึ่ง
หนูตอบ ข้อสอง
ข้อหนึ่งค่ะ Fish Grade ค่ะ
โอเคครับผมและคำตอบข้อนี้นะครับผมก็คือข้อ2ครับเมซูครับผม
เย้
<laughs>
หนู black out เลยได้ไหม
คือแบบ จริต หนูรู้ความรู้สึกว่าจริตนี่ต้องเมซูแน่
<laughs>
ตัวละครในรูปภาพนี้มีชื่อว่าอะไรครับผมข้อที่1ครับกาดข้อที่2 Submachine ข้อที่3 Guardian
หนูตอบข้อสอง
หญิงนะครับตอบ Submachine นะฮะลิศตอบอะไรครับผม2กันนะครับ Submachine นะฮะและน้องมะนาวตอบอะไรครับผม
การเดียนค่ะ
การเดียนนะครับและคำตอบก็คือการเดียนครับผม
ถึงการเดียนฮะ
น้องมะนาวเก่งจังเลย
ทำไมตอนหนูสอบหนูไม่ดวงดี
อันนี้คือมะนาวคือดู
ทำไมตอนสอบไม่ดวงดีบ้างวะ
เดาข้อสอบเก่งใช่ไหมขอหลักการในการเดาข้อสอบแบ่งเพื่อนๆหน่อย
เรารู้สึกว่าจริตอันไหนมันได้แล้วมัน เออเรียกคนนั้นไปเถอะจริต
อ๋อ เอาจริตเนาะไม่เอาชื่อ
เออเอาจริต
ข้อที่8นะครับปีศาจตัวนี้มีชื่อว่าอะไรข้อที่1หลอดบานาน่า
นี่
ข้อที่2หลอดบารอน ข้อที่ 3ก็อดบารอน
ดูไม่ชัดเลย
น้องฤทธิ์ของเราตอบข้อ2ครับแต่น้องฤทธิ์ของเราเสียงหายนะครับ
ไม่ได้หายค่ะแต่แบบไม่กล้าออกเสียง
โอเคมาแล้วมา
โอ้ย
สอง
มีความเหลือง
เหลือแค่น้องมะนาวของเรานะครับเหมือนทำข้อสอบอย่างจริงจังเลย
หนูเอาข้อสาม
ข้อ3นะครับก็อดบารอนนะครับและคำตอบก็คือไม่มีใครเลือกบานาน่าเลยเหรอ
ไม่
คำตอบก็
<laughs> ไม่
ไม่
คือ
ไม่มีความบัดน
หลอดบารอนครับข้อ2ครับผม
เย
เย้้วิลีได้เลย
พี่ลิ ส
เย้
เอ็นดูพี่ลิศ
ปีศาจตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับผมข้อที่ 1เนกะทารอสข้อที่2โมโมทารอสข้อที่
โอ้ my god
ดูไม่
3นาโนทารอส
หนูข้อสามนาโนคานอส
ก็คือตอบคนละข้อแล้วใช่ไหม
อูครั้งแรกเลยนะเนี่ย
และผู้ตอบถูกมีเพียงหนึ่งเดียวแน่นอน
<laughs>
คำตอบก็คือข้อ1ครับผมเนกาทารอสครับผม
เย้พี่ลิศมาแล้ว
พี่ลีลี มาแล้วมาเริ่มมา
คุณค่ะทุกคน
ข้อที่10นะครับครึ่งหนึ่งของเราแล้วนะครับเตรียมตัวให้ดีนะครับผมสัตว์ประหลาดตัวนี้มีชื่อว่า
มัน
อะไรครับผม
มันม่วง
มันหมด
มันม่วงองุ่น
ธนอส ข้อที่ 1 Scorpion Worm
องุ่นแน่นอน
มีความปูอ่ะ
ข้อที่ 2 Classic Worm ข้อที่3
มีความปูปู
Violet Worm
อืม scorpion แมงป่องแต่หางมันไม่ได้เป็นแมงป่อง
ไวโอเลตเลน
หนูตอบ ข้อหนึ่ง
หนูตอบ scorpion อะข้อหนึ่ง
หนูตอบข้อสาม
และคำตอบก็คือทุกคนเก่งมากนะครับหลบข้อถูกทุกคนเลยครับผม
อ้าวอ้าว
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ไม่นะ
Classic Worm ครับผมข้อ2
ข้อสองใช่ไหม ไม่เป็นไรเอาใหม่ยังมีอีก 10ข้อไม่เป็นไร
เอ
ขอความมั่นใจได้ไหมครับลิสแบบครึ่งหลังจะต้องได้
ลิศเชื่อว่าลิศจะต้องทำได้ค่ะ
ข้อที่11นะครับ monster ตัวนี้นะครับมีชื่อว่าอะไรข้อที่1 นาสกาโดแพนข้อที่2ซีโดแพน ข้อที่3สกายไลน์โดแพน
กาลายแน่ๆเลยอะกาลายโดเฮนใช่แน่
ตอบข้อสาม
และคำตอบนะครับก็คือ นาสกาดูแพนครับผม
โอ้ พี่ลิศมาแล้วพี่ลิศแซงหนูแล้ว
พี่พีทจ้า
น้องลิ้นของเรานะครับตีตื้นมาติดๆแล้วนะครับผม
บึ้นแล้วค่ะมาแล้วค่ะทุกคน
เครื่องติดแล้ว
ข้อที่12นะครับถามว่าปีศาจตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับข้อที่1 Tiger Shocker ข้อที่2 Primordial Tiger ข้อที่3 Restaurant Tiger
Tiger Shocker
สอง หรือเปล่าวะเราผิดอีกแน่ๆเลย
มันมีความน้ำตาล
ทำไมถึงตอบในแต่ละข้อของตัวเองครับผม
มันต้องเป็นชื่อที่แบบดูเสียวๆนิดนึงอะเมื่อก่อนนี่คือแบบว่าเอาที่แบบว่ามันไม่เสียวมาตอบ
เสียวเสียว
เนี่ยแหละตรงตัว Tiger Shocker ค่ะ
เหมือนกัน
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ2ครับผม Primordial
เย้
Tiger ทั้ง3คนนะครับ4คะแนนเท่ากันเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้โห
จากทั้งหมด12ข้อ
อุ้ยสอบตก
ข้อที่13นะฮะถามว่าปีศาจตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับผมข้อที่1 Mega Tech ข้อที่2 Alpha Hex ข้อที่3 Mega Hex
ไม่กล้าเทคหรอ
หนูว่าข้อสอง
และคำตอบก็คือ เช่นเคยนะครับทุกคนเก่งมากนะครับหลบข้อถูกทุกคนเลยนะครับผม
อ๋อ
ข้อ3ครับผม
ไม่ใช่เสมอกันนะ
หลบข้อถูกเก่งมาก
ข้อที่14ครับผมถามว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับผม ข้อที่1 Kalis Undead ข้อที่2 Joker Undead ข้อที่3 Y Undead
ข้อหนึ่ง
ว่าอันเลสเหรอหนูว่าข้อสาม
หนูว่าข้อหนึ่ง
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ2ครับผม Joker Undead นะ
ถูกข้อถูกอีกแล้วอุ้ยอย่างแย่
มันแบบเราตอบไม่ถูกเองแหละ
กระดมหน่อย
สัตว์ประหลาดตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับผมข้อที่1 Serpent Phantom ข้อที่2 Medusa Phantom ข้อที่3 Snake Phantom
เมดูซ่าแฟนทอม
จริตชุดมัน
เมดูซ่า
แน่นอน
ทำไมถึงมั่นใจครับผม
มีผมอะหนูสังเกตผมอะในรูปแบบมันเป็นงูหนูก็เลยมีถึงกับมีความเมดูซ่าอะไรอย่างเงี้ยแบบใช่น่าจะอาจจะใช่
ทุกคนตอบเมดูซ่านะครับผมและคำตอบที่ถูกต้องก็คือเมดูซ่าแฟนทอมครับผม
เฮ้
เอ
ข้อที่16ถามว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับผม
แป๊บนึงมองไม่เห็น
ข้อที่ 1 Robo Chaser ข้อที่2
อึบ
Machine Chaser ข้อที่3 Kamen Rider Chaser
รถมาชิน
ตอบอะไรดีไม่มั่นใจอ่ะ
น้องฤทธิ์นะครับตอบข้อ2ครับและทั้ง3คนนะครับลิ้นนะครับหน้าตาแบบไม่มั่นใจในตัวเองนะครับผม โอเคผมเฉลยนะฮะคำตอบก็คือข้อ2ครับมาชินเชสเซอร์ครับผม
เย้
มะนาวช่วยชีวิต
ข้อที่17นะครับผมสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับไอตัวเขียวๆตัวเนี้ย <laughs> มีชื่อว่าอะไรครับผม
โอ้ยทำไมมันน่ารักตุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊กจังเลย
นี่นะ
ข้อแรกฟินิกซ์ ข้อที่2ชื่อว่ากราฟิก ข้อที่3ชื่อว่ากราไฟต์อ๋อโอเคลิศตอบข้อ1นะฮะ น้องมะนาวตอบอะไรครับผม ข้อ2นะครับผม1 2 3นะครับไม่ซ้ำกันนะครับและแน่นอนนะครับผู้ที่ตอบถูกมีเพียงคนเดียวนะครับเป็นผู้ที่นำร่องเพื่อนนะครับแต่ว่าเพื่อนไม่มีใครตามนะครับผม คำตอบก็คือกราไฟต์ครับผม
เอ๊ะนี่
เอ๊ะ
ตรงนี้เหมือนในนี่เลยอะเหมือนกระดูกเหมือนแบบหัวกะโหลกไดโนเสาร์เลย
ข้อที่18 ถามว่าตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับผมข้อที่1นะฮะ
สิบ
Kamen Rider โครนอส ข้อที่2 กราเดียส ข้อที่3มีชื่อว่า Kamen Rider กราเดียส
ข้อที่สามคอมเมเดอร์การเดียส
โอเคครับผม
ก็ยังมั่นใจแต่ก็ไม่รู้ว่าถูกไหม
เหลือทุกคนตอบ3ใช่ไหม
แล้วบอกอย่างนี้ต้องรู้ฉัน
หลวงพ่อถูกอีกนะ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
จะผิดแน่ๆเลย
Kamen Rider โครนอสครับข้อที่1ครับผม ไม่มีใครตอบถูกเลยครับแอน
เฮ้ยหลวงพ่อถูกอีกแล้ว
ข้อที่19ครับตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับผม ข้อที่1 Kamen Rider Evo ข้อที่2 Evoto ข้อที่3 Mamba Mask
แมมบ้ามาส
เพราะว่า ข้อสามเหมือนมะนาวอีกแล้ว
มี
หรือว่าน้องฟังเพลงของแบ๊บแบมมา
3 มั่นใจนะทุกคนมั่นใจนะมั่นใจนะ Mamba Mask นะครับผมและคำตอบก็คือ
ไว้นะ
เดี๋ยว
ไว้นะ
ก็ถูกใช่ไหม
คำตอบก็คือข้อ2ครับผมเอโวโตครับผม
ทำไมเอเวอร์โตอ่ะเออเอเวอร์โตอ่ะ
ใช่
มันเป็นชื่อเขาเรียกว่าอะไรวะอีโบอ่ะมันเหมือนเป็นคำอะไรสักอย่างและเอโวโตมันเป็นคำนามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรามาดูกันนะครับว่าคำถามข้อสุดท้ายเนี่ย
อ๋อ
ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับหรือว่าจะเป็นผู้ชนะทั้งหมด3คนนะครับผมคำถามข้อสุดท้ายถามว่าตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับผม ข้อที่1 Hell Bros ข้อที่2 Hell Cycle ข้อที่3 Circus Bros
หนูว่าข้อสอง อ๋อ
Hell Cycle ทั้งคู่นะฮะ
ใช่
หนูตอบข้อสาม
หลวงพ่อถูก
โอเคครับผม
น่ารู้แหละได้แหละ
หลบข้อถูกอีกใช่ไหม
รู้เลย
ทุกคนเก่งมากครับ
หลบแน่
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
อีกแล้วเหรอ
ไม่นะ
ข้อที่หนึ่งครับ Hell Bros ครับผม
ๆเออวิ่งกันนะ เฮ้
สอบตก
ขออนุญาตทวนคะแนนนะครับผมคนที่ได้คะแนนมากสุดก็คือน้องหญิงนะครับ7คะแนนน้องมะนาวกับน้องลิศของเรานะครับ6คะแน
โอ้โห
<laughs>
น
เย้
จะบอกทุกคน
โอ้ยดีใจด้วย
เป็นสถิติที่ดีมากนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูแล้วก็เดาคำตอบนะครับผมตอบถูกทั้งหมด6เต็ม20กันทั้งคู่นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องหญิงนะครับไปรับของรางวัลจากพี่เวฟนะครับหลังไมค์เอาเองนะครับผมเดี๋ยวพี่เวฟจะมีเซอร์ไพรส์นะครับผมของรางวัลเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ
ค่ะใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย